Hi everyone วันนี้เราจะกินปูไข่ดอง อย่างแซ่บ ดู ไข่ดอง ของชอบของมักของนัวของดอง นี่แหละปูไข่ดอง ได้2ตัว โอ้แขนหลุดแขนหลุด ดองได้แบบนัวมาก สั่งซื้อได้นะที่ชุมแพ โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ ตัวหนึ่งเอาไปไว้ให้น้องชาย นะจ๊ะ นี่เราจะกินกับข้าวนะฮะ ดองอร่อยอ่ะ ร้านนี้พี่กินประจำแหละ นี่คือน้ำจิ้ม น้ำจิ้มเขียวใครอยากเพิ่มความจัดจ้านก็ใส่พริกลงไปอีก เนี่ย เห็นปะ เนี่ยคือยังไม่ได้กินข้าวเช้านะ คือแบบ จะเจ็บท้องไหมเนี่ย เอาใส่ข้าวใส่ข้าวคดคดคดออกมาก่อน น้ำจิ้มแซ่บอะ เทจะนี่ไปเลย โอ้ คดคดคดออกมา อือหือ เธอดู น่ากินปะ ข้าวคำโตโต อือหือ อือหือ อย่างฟินอะ ไข่ เอาไข่ลงดีกว่านะ กินกับข้าว ไข่ปู ของชอบ น้ำจิ้ม ดูดิ เห็นปะ โห น้ำจิ้มน่าจะให้เยอะกว่านี้นะ เพราะมี2ตัวไง อย่างมัน เวลาหักปู เขาบอกว่าหักไงหักจากข้างในเนาะ เออว่ะหักข้างในมันจะได้หักง่าย เดี๋ยว ว้าว ปูไข่ดอง กินกับข้าว ไม่เค็มนะ หวานกำลังดี อย่างฟิน กินกับข้าวด้วย ดู ฟินอะ ต้องใช้ส้อมช่วย พี่นี่กินแบบบอกเลยกินปูได้คุ้มมาก เนื้อเล็กๆพี่ก็กินนะ เนื้อคงเนื้อขากินหมดอะ เวลาแกะปูต้องระวัง ระวังฟันแตก แกะยากจริงอะ ดูเนื้อกล้ามมัน จิ้ม ใส่ดึกๆ ของหมักของดองของชอบเนี่ย ปูไข่ดอง อันนี้กินจริงๆนะ คือบางคนเขาจะกินแต่หัว กินแต่ไข่ แค่นั้นอินเสิร์ตจริงๆ แต่เรากินเนี่ยเล็มกินจริงๆอะ แบบพี่ได้แหละ ต้องใช้มือกิน อร่อยอะ พอดีอะ กล้ามัน ว้าว หูกล้ามแตกเลยอะ ฟันเราแข็งแรงขนาดนั้นเลยเลย นี่ยังใส่อะ ปูไข่ดอง ฟินฟิน เชื่อสิคนที่กินปูไข่ดอง เป็นช่วงที่แบบผู้หญิงกำลังแบบ วันแดงเดือดจะมาเพราะว่าแบบไปกินอะไรแซ่บๆ ของหมักของดองของชอบ ยังฟิน อร่อย ไม่เค็มด้วย พอดีพอดี นี่ ฟิน อย่างฟินอ่ะ ถ้าจะชอบแบบความเผ็ดๆหน่อย แนะนำว่าซอยพริกกับกระเทียม ฟินเลย แทงเหงือกนะ ใช้ฟันกรามกัดแท้ ฟินได้ อ้าว เหงียงมันชนอ่ะ เจ็บอ่ะ เวลาแกะนี่ต้องระวังอ่ะ จริงๆตัวประมาณนี้กำลังพอดีนะ เพราะใหญ่กว่านี้นี่ ฟันแตก ไม่ใช่อะไรนะ มันแกะยาก ถ้าใหญ่เกินไปมันก็แกะยากอ่ะ ไม่แค่นี้ยังแกะยากแล้ว อ่ะ ฟันหน้าไม่ได้ แต่ฟันหน้าบิน กินยากเหมือนกันนะเนี่ย มีแบบปูไข่ดองแล้วไม่ต้องแกะเลย หอยอะ กินยากเหมือนกันนะเนี่ย ฟันแตก ฟันแตก แตกละ หลุดละ อย่างฟินนะครับ แซ่บแซ่บแซ่บ ฟินฟิน โอเค เดี๋ยวพี่ไปเก็บจัดการเล็มให้หมดก่อนนะ ก็ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ ดูข้าวพี่เดี๋ยว โอเค ไปแล้วคุณ บ๊ายบาย อร่อยมาก สายเล็มต้องสายพี่เลย ไปแล้วนะ บ๊ายบาย